อ่ารับกลับบ้านแล้วรับกลับบ้านแล้วโอ้หน้าตาตื่นหน้าตาตื่นนอนดีๆก่อนลูกมันเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นที่บ้านเราเอ้ยเฮ้ยแน่เมื่อกี้อยู่ในกรงอยู่กับเขาเคยยุกยิกเลยใช่ พอแม่พอเห็นแม่เท่านั้นแหละเปลี่ยนเลยนะ
ใจ
อืมไม่เอาลูกไม่เดินไม่ได้อักเสบผลดื้อแล้วครับดื้อแล้วครับ ดื้อแล้วครับ โอ้ย ครับผมครับผมโอ้ตื่นตื่นตื่นตาตื่นตาตื่นไปดูดิ ดูพี่ใกล้ดิพี่มาแล้ว พี่อยู่น้ำโอ้ยพี่กินน้ำใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่ครับ พี่เพชรครับพี่เพชรกลับมาแล้ว เดี๋ยวก็หายเนาะ โอ้โหกินน้ำ กินน้ำนานมากเลย หิวน้ำจัดเลย โอ้ อยู่คลินิกอยู่โรงพยาบาลเขาคงไม่กินน้ำเลยเนี่ยเขาก็ใส่ถ้วยมาให้นะคงกินไม่ได้ อืมกินน้ำใหญ่เลยกินน้ำใหญ่เลย โอ้โหมาดูโอ้โหมาดูน้องกันใหญ่โอ้โหมาดูน้องมันแถวเลยดูน้องมันแถวเลย ดูน้องมันแถวเลย นี่หน้าแหลมเลย อืมกลับมาแล้วกลับมาแล้วหน้าแหลมเลยครับ ออกไปไม่ให้มีเรื่องร้ายๆอะไรนี้แล้วเนาะ แต่เรื่องดีๆแล้วกันนะครับ สู้ๆนะครับเด็กน้อยสู้ชีวิต สู้ชีวิตจังเลย เกิดมาปุ๊บ ได้เดือนสองเดือนเขาก็มาปล่อย เอามาเจอแม่มาอยู่กับแม่ คิดว่าจะไม่มีเวรกรรมอะไรแล้ววันนั้นมาเจ็บแบบนี้อีกเนาะ อืมโอ้โหกินน้ำจนหมดถ้วยเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวแม่ไปเติมให้ใหม่เดี๋ยวแม่เอาเติมให้ใหม่นะครับแม่เอาเติมให้ใหม่นะครับ โอ้โหกินน้ำเสร็จปุ๊บ เออเข้ากระบะซ้ายฉี่เองเลยเก่งจังเลยเดินมาเองด้วยเนี่ยอืมเก่ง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  โอ้โหคอยพี่ โอ้ อันไว้เต็มที่เลยเนาะโอ้โหฉี่กองเบลอเลยเอ้ยเหยียบแล้วเหยียบฉี่แล้วอย่าไปอย่างนั้นอย่าไปตรงนั้นลูกโอ้ ปีนทำไมปีนไปทำไมลูก อ่า อย่าเดินไปทั่ว เดี๋ยวให้แม่อยู่กรงนะ อืมอืมเดินไม่อยู่นิ่งอยู่เฉยเงี้ยแต่แม่อยู่กรงเนอะ น้องเพชรอืม ไม่เอาลูกไม่เอา มันไปนอนในห้องมั้งเนี่ยไม่ไปจะไปไหนแล้ว เอาเอาเอา ไปไหนน้องพลอยอย่าไปทำพี่นะ แม่ตีนะ เดินเก่งซะด้วยโอ้โห ชินมดชามเลยเก่งมาก เออเก่ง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  ไหนคนแย่งมันจะมาแล้วนะไอ้คนชอบแย่งพี่อ่ะไม่ไม่ไม่ของพี่เขา พี่เขากินลูก ได้แข็งแรงได้หายไวๆ อืมโอ้ยน่าอร่อยเว้ยกินเนี่ยจับเจ็บเจ็บจะหมดแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะโอ้โหรอรอรอ อืม ของพี่เขาไม่ต้องมานอนรอเลย ตัวร้าย